ขอกราบสวัสดีท่านสาธุชนกันทุกๆท่าน ผู้ใจบุญใจกุศล ผู้เป็น ลูกขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้ากันทุกๆคน ขณะนี้ทุกคนก็จะได้รับฟังธรรมะ เรื่องกรรมต้องชดใช้ การที่มนุษย์เราเนี่ยต้องเวียนว่ายตายเกิดเพราะเหตุอันใด เพราะว่ามันมีเหตุปัจจัยที่ต้องเวียนว่ายตายเกิด เรียกว่ายังมีความยินดีพอใจ ในรูปรสกลิ่นเสียงโผฏฐัพพะอยู่ นะ แล้วก็ยังมีการยึดมั่นถือมั่นในอุปทานขันธ์ทั้งห้า รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณอยู่ เรียกว่ายังไม่ทิ้งขันธ์ห้านั่นเอง ต่างกับองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านเป็นผู้ที่ละขันธ์ห้าแล้วนั่นเอง ด้วยความที่เรียกว่ามีอวิชชาคือความไม่รู้ความโง่เขลาเบาปัญญา จึงพาให้จิตเจตสิกเวียนวนอยู่ในวัฏจักรสงสารไม่จบไม่สิ้นโดยมีตัวตัณหาเป็นผู้พาให้วิญญาณเวียนว่ายตายเกิดนั้นไม่จบไม่สิ้นนั่นเอง จะบอกทุกคนให้ได้รับฟังนะ การที่มาเกิดเป็นมนุษย์นั้น มันไม่ใช่เรื่องง่าย เป็นมนุษย์เป็นผู้ที่มีใจสูง ใจสูงเพราะว่ามีเมตตา มีน้ำใจ ช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันเป็นผู้มีศีลธรรมอันดีงาม เป็นคนเพราะว่ามีใจต่ำนั่นเอง เหมือนหนึ่งยุงมีดีอยู่ที่แววขนนั่นเอง การที่มาเกิดเป็นมนุษย์เนี่ยมันยากยิ่งนักนะ เหมือนเราแหวกว่ายน้ำอยู่ในวังวนอยู่ในแม่น้ำอันกว้างใหญ่ไพศาล ก็จะแวดล้อมไปด้วยอุปสรรคมากมาย แวดล้อมไปด้วยอุปสรรคมากมายไปด้วย ปลาฉลามไปด้วยจระเข้นะ ที่จะคอยทำร้ายเรา เราก็จะต้องลอดเข้าไปในอุโมงค์ให้ได้ หากว่าเราลอดเข้าอุโมงค์มาได้ เราถึงจะได้มาเกิดเป็นมนุษย์ ดีแล้วดีกว่าเราได้ไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานนั่นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเราลงมาเกิดเป็นมนุษย์แล้วนะทุกคนฟังไว้ เพราะว่าเรายังไม่พ้นจากความทุกข์ ลงมาเกิดเป็นมนุษย์เพื่อละกิเลส ลงมาเกิดเป็นมนุษย์เพื่อสร้างบุญสร้างบารมี เพื่อบำรุงพระพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองต่อไป เราก็ใช้ ชีวิตมาตั้งแต่เด็ก พ่อแม่ก็ดูแลเรามาอย่างดี ให้เราได้ร่ำเรียนหนังสือ ให้เรามีอนาคตมีชีวิตที่ดี เราจะต้องพบเจอคนที่ถูกใจบ้าง คนไม่ถูกใจบ้างเป็นเรื่องธรรมดา เราก็พากัน พากันถือศีล พากันถือศีลแล้วก็พากันตักบาตรทำบุญพากันให้ทาน ตามที่พ่อแม่พาทำนั่นเอง ให้ทานด้วยใจที่ศรัทธาด้วยใจบริสุทธิ์มีหิริมีโอตปะนั่นเองเออ เออเรียกว่าเป็นการทำตามกันมาตามประเพณี ตามคำโบราณนั่นเอง เวลาที่เราจะตายจากโลกนี้ไปแล้วนะ เราไม่เคยฝึก ฝึกจิตนะ เจริญจิตตภาวนาเลยเราก็ประมาทแก่ความตายเมื่อความตายมาถึง เราก็ไม่เคยเจริญมรณังสติไว้เลยไม่เคยเจริญอานาปานสติไว้เลยนะตามคำสอนของหลวงพ่ออินทวาย แต่เนี่ยจิตมันก็จะหลงตายมันก็ประมาท จงจำไว้เลยนะทุกคนตายไปเนี่ยเราไม่อาจเอาเงินทองทรัพย์สินธนาคารไปได้ต่อให้มีมากมากมายสักเพียงใดเราก็เอาไปไม่ได้ ไปก็ไปได้แต่ตัว ไปก็ไปได้แต่ตัวไปได้เอาไปได้แต่บุญแต่บาปเท่านั้นนะจึงได้บอกว่าตอนที่มีชีวิตอยู่จงอย่าประมาทในความตาย อืมอย่าไปประมาณ อย่าไปด้อยค่าในบุญแม้แต่บุญเล็กน้อยก็ถือว่าเป็นบุญอย่าไปด้อยค่าว่าบาปจะไม่มีผลนั่นเอง เราไม่เคยฝึกเจริญจิตตภาวนามา อืมเมื่อจิตเราเกิดอกุศล จิตเราเกิดอกุศลในขณะที่เรากำลังจะตายกำลังจะขาดใจตายจิตเกิดความโลภ ความเป็นห่วงทรัพย์สินธนาคารทรัพย์สินเงินทองของตนเองมีความละโมบโลภมากเกิดขึ้นวิญญาณไปตั้งอาศัย ที่อกุศล องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านตรัสว่าไปตกนรกนั่นเองถึงแม้ว่าจะทำบุญทำทานมามากเพียงใดก็ตาม ก็ไม่อาจช่วยเหลือได้ส่วนผู้ที่ฝึกจิต เจริญภาวนามาแล้วแต่ก็ไม่ได้เกิดปัญญารู้แจ้งในทางธรรมก็ไปสุคติ ในขณะนั้นเอง ก่อนที่จะไปสุคติก็ไปเมืองยมโลก ไปตัดสินคดีกรรม ถ้าเป็นคนบาปชื่อก็จะอยู่ที่แผ่นควาย อยู่ที่หนังควายนั่นเองถ้าเป็นคนใจบุญชื่อก็จะอยู่ที่แผ่นทองคำพญามัจจุราชก็จะอนุโมทนาบุญสาธุแล้วต่อจากนั้นเนี่ยท่านก็จะให้เราไปพักผ่อนอยู่บนเมืองสวรรค์นั่นเอง บนเมืองสวรรค์ก็จะเป็น ประกอบไปด้วยกามคุณทั้งห้านะประกอบไปด้วยนางอัปสรประกอบไปด้วย ทรัพย์สมบัติของสวรรค์มากมาย ของทิพย์ทั้งนั้น อยู่ไปด้วยการอิ่มทิพย์อยู่ไปด้วยแวดล้อมไปด้วยปราสาทแก้วปราสาทเงินปราสาททองมีแต่ความสวยงามมีแต่รูปรสกลิ่นเสียงโผฏฐัพพะไปหมดเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ เป็นเหตุให้ตกนรกได้เช่นเดียวกันเพราะเหตุอันใด ก็เพราะว่ายังไม่พ้นจากความทุกข์ไม่เกิดปัญญารู้แจ้งแทงในธรรมนั่นเอง ประมาณนี้นะทุกคนนะ ฟังไว้แล้วก็นำไปพฤติปฏิบัติ อยู่ไปเรื่อยๆอยู่ไปเรื่อยๆก็เทวดาก็ไม่เคยบำเพ็ญพจน์ไม่เคยนั่งสมาธิไม่เคยเจริญ กรรมฐานเลย หน้าตาที่เคยผ่องใส หน้าตาที่เคยผ่องใสผุดผ่องมีสง่ามีราศี หน้าตาที่เคยงดงาม ก็จะเริ่มหม่นหมองจางหายไปหายไปหายไปเรื่อยๆเทวดานั้นก็ก้าวเข้าสู่ความตายเกิดขึ้น ก็จะมีเลือดออกที่รักแร้ของตน เข้าสู่ความตายนั่นเองเทวดาบางตนช่วยเหลือตัวเองทันก็เลยลงมาเกิดเป็นมนุษย์นั่นเอง ลงมาเกิดเป็นมนุษย์เพื่อจะได้ไม่ต้องตกนรกนั่นเองนะลงมาเกิดมนุษย์เพื่อไปบำรุงพระพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองต่อไปแล้วก็เพื่อมาสร้างบุญสร้างบารมีกับตนเองนั่นเอง ให้ตนเองนั่นเองนะ ต่อจากนั้นเป็นต้นไปเทวดาบางองค์ก็ช่วยเหลือตนเองไม่ทันก็ตกนรกนั่นเองบางท่านก็จะสงสัยว่าทำไมตกนรกก็เพราะว่าจิตเจตสิกนะสร้างกรรมไว้นั่นเองแล้วมาเกิดในทุกภพทุกชาติก็ไม่ได้แก้กรรมเออดังนั้นนะจึงบอกกับทุกคนว่าการไม่สร้างกรรมดีที่สุดเพราะว่าเมื่อผลกรรมมันมาถึงแล้วมันไม่คุ้มกันนะการที่เราจะแก้กรรมได้เนี่ยเราจะต้องละชั่วทำดีอืมละบาปทั้งปวงออกจากตัวให้หมดการทำทานทำบุญร้อยวัดเก้าวัดเนี่ยละบาปทั้งปวงได้ไหมคำตอบคือไม่มีอาฆาตพยาบาทเบียดเบียนราคะเหมือนเดิมตามคำสอนของหลวงพ่ออินทวายนะ อืม ดังนั้นเวลาเราจะแก้กรรมขอเชิญให้ทุกคนนะมาเจริญกรรมฐานตามคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเถิดก็จะได้หมดกรรมในชาติปัจจุบันนี้สาธุเจริญพร